ครีมกันแดดเป็นอีกหนึ่งไอเทมสำคัญสำหรับปัจจุบันนี้ โดยเฉพาะความร้อนจากแสงแดดที่แรงและร้อนเพิ่มมากขึ้นในทุกๆวัน จนทำให้ผิวพรรณเราเสียหาย จะออกไปข้างนอกแต่ละที่ก็แทบไม่ได้เลย และเป็นอีกหนึ่งอุปสรรคในการออกไปทำกิจกรรมต่างๆด้วยนะครับ วันนี้ทาง Thailand Smile ของเราจึงคัด สิบ ครีมกันแดดยี่ห้อไหนดี SPF ห้าสิบ บวก และ พี เอ สี่ บวก ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ ที่ได้รับความนิยมและขายดีที่สุดในตอนนี้ รับรองถูกใจและตรงตามความต้องการของเพื่อนๆแน่นอนครับ เราได้คัดเลือกและติดช่องทางการสั่งซื้อในช่องคอมเมนต์เรียบร้อยแล้ว เชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ ถ้าชอบคลิปที่ทาง Thailand Smile ของเรานำเสนอ รบกวนช่วยฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ทาง Thailand Smile ของเราจะนำมาเสนอนะครับ ขอบคุณมากครับ Banana Boat Simply Protect Aqua Long Lotion SPF ห้าสิบ บวก และ พี เอ สี่ บวก ครีมกันแดดโฉมใหม่หยิบง่ายกว่าเดิม สูตรสำหรับกิจกรรมกลางแจ้งจาก Banana Boat มาพร้อมกับการปกป้อง ยู วี สูงสุดด้วย SPF ห้าสิบ บวก และ พี เอ สี่ บวก เนื้อครีมบางเบาอ่อนโยนต่อผิวปราศจากสารที่ก่อให้เกิดอาการแพ้ เนื้อครีมก็ดีเป็นสูตรน้ำทาแล้วไม่เหนียวเหนอะหนะ ซึมไวทาแล้วเข้ากับหน้าทาแล้วหน้าไม่วอกไม่ลอย ไม่ทิ้งคราบหน้าไม่มันสามารถแต่งหน้าต่อหลังจากทาครีมกันแดดตัวนี้ได้เลย ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้ Banana Boat Simply Protect Aqua Long Lotion SPF ห้าสิบ บวก และ พี เอ สี่ บวก ปริมาณ ห้าสิบ มิลลิลิตร ราคา สองร้อยสิบห้า บาท Skinsista V Blocks SPF ห้าสิบ บวก และ พี เอ สี่ บวก ครีมกันแดดนวัตกรรมใหม่เนื้อ silky smooth บางเบาซึมซาบเร็ว แห้งสบายผิว ครีมกันแดดกันสิวกันฝ้ากัน พี เอ็ม สองจุดห้า นวัตกรรมครีมกันแดดสำหรับผิวแพ้ง่าย ผิวเป็นสิว เสริมเกราะป้องกันผิวด้วย V Essence and Oil Control Sunblock สารกันแดดบรรจุในแคปซูลขนาดเล็กไม่อุดตันผิว ปกป้องผิวจากแสงแดดด้วย SPF ห้าสิบ บวก และ พี เอ สี่ บวก ป้องกันรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี ยับยั้งเชื้อแบคทีเรียสาเหตุการเกิดสิว เนื้อ silky smooth เกลี่ยง่ายสบายผิวพร้อมช่วยคุมมัน ลดฝ้ากระจุดด่างดำควบคุมความมันผ่านการทดสอบโดยแพทย์ผิวหนัง เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่าย ปราศจากสารกันเสียหรือพาราเบน ปราศจากน้ำหอม ปราศจากสารให้สี และปราศจากการทดลองกับสัตว์ Skinsista V Block SPF ห้าสิบ บวก และ พี เอ สี่ บวก ปริมาณ สามสิบ มิลลิลิตร ราคา สามร้อยเก้าสิบห้า บาท เอส โอ เอส Ultra Protect เอ็กซ์ ทรี ยู วี Essence SPF ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวก เอส โอ เอส หรือ เอส โอ เอส ครีมกันแดด Ultra Protect เอ็กซ์ ทรี ยู วี Essence SPF ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวก ขนาด สามสิบ มิลลิลิตร ครีมกันแดดไฮยาลูรอนบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะหนึ่งเดียวจาก เอ โอ เอ ที่ช่วยปกป้องผิวแบบคูณ สาม ทั้งรังสี ยู วี ยู วี เอ ยู วี บี แสงสีฟ้า blue light และมลภาวะต่างๆสำหรับผิวบอบบางหรือแพ้ง่าย โดยทำหน้าที่เป็นฟิล์มบางๆบนผิวคอยดูดซับรังสี ยู วี และแสงสีฟ้า พร้อมทั้งดักจับสิ่งสกปรกและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่ให้ซึมสู่ผิวหรืออุดตันรูขุมขน ด้วยสูตรเฉพาะไฮยาลูรอนผสานกับวิตามิน อี จึงช่วยฟื้นฟูและปกป้องผิวจากอนุมูลอิสระ และชะลอการเกิดริ้วรอยก่อนวัย ช่วยปกป้องผิวคุณไม่ว่าจะเป็นภายนอกอาคารหรือแม้แต่อยู่ในร่ม เอส โอ เอส Ultra Protect เอ็กซ์ ทรี ยู วี Essence SPF ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวก ปริมาณ สามสิบ มิลลิลิตร ราคา สองร้อยแปดสิบห้า บาท Biore ยู วี Aqua Rich Watery Essence SPF ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวก ไอเทมแห่งยุคที่ช่วยให้เราออกไปสู้แดดและรังสี ยู วี ตัวร้ายให้อยู่หมัด วันนี้ Biore ยู วี Aqua Rich Watery Essence SPF ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวก ด้วยเทคโนโลยี Micro Difference นวัตกรรมขั้นสุดจากประเทศญี่ปุ่น อนุภาคเล็ก save ผิวจากแดดได้มิดชิด ป้องกัน ยู วี ไม่ทำร้ายถึงชั้นคอลลาเจน ไม่ให้ผิวแก่ก่อนวัย มาพร้อมกับ SPF ห้าสิบ บวก และ พี เอ สี่ บวก ปกป้องผิวได้อย่างยาวนาน ทั้งจาก ยู วี เอ ยู วี บี ประสิทธิภาพสูงสุดเหมาะกับแดดเมืองไทยแถมยังกันน้ำกันเหงื่ออีกด้วย เป็นครีมกันแดดเนื้อ essence บางเบาพิเศษซึมลงผิวไว ไม่เหนียวเหนอะหนะและสามารถทาทับเมคอัพระหว่างวันได้เลย หมดปัญหาเมคอัพลบเลือนหรือเป็นคราบ แถมยังประสานคุณค่าบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นไม่แห้งกร้านอีกด้วย Biore ยู วี Aqua Rich Watery Essence SPF ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวก ปริมาณ ห้าสิบ กรัม ราคา สามร้อยสี่สิบเก้า บาท La Roche-Posay Anthelios ยู วี Moon สี่ร้อย Invisible Fluid SPF ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวก ในปีพศ สองพันยี่สิบสี่ นี้ถ้าไม่พูดถึงครีมกันแดดตัวนี้ก็คงเป็นไปไม่ได้ เพราะแบรนด์นี้เขามาแรงมากเลยครับ ขนาดพี่จองคาแลนยูทูบเบอร์สายเที่ยวไทยยังต้องใช้ กันแดดเนื้อ fluid บางเบา ไม่เหนียวเหนอะหนะเหมาะสำหรับทุกสภาพผิว ปกป้องผิวจากฝ้าแดดริ้วรอยผิวหมองคล้ำ ด้วย Mastery สี่ร้อย เทคโนโลยีล่าสุดของ La Roche-Posay ที่ทำให้การปกป้องได้เหนือกว่าพร้อมค่าปกป้อง SPF ห้าสิบ บวกและ พี เอ สี่ บวก สามารถปกป้องผิวจาก ยู วี เอ ยู วี บี รวมถึง Ultra Long ยู วี เอ ซึ่งอันตรายกว่าและสามารถทำร้ายผิวหนังได้ลึกพร้อมปกป้องผิวจากอินฟราเรดฝุ่นและมลภาวะต่างๆอีกด้วย La Roche-Posay Anthelios ยู วี Moon สี่ร้อย Invisible Fluid SPF ห้าสิบ บวก PA สี่บวก ปริมาณ ห้าสิบมิลลิลิตร ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท MizuMi ยู วี Water Defense Pro SPF ห้าสิบ บวก PA สี่บวก ครีมกันแดดสูตรกันน้ำกันเหงื่อ สูตรกันน้ำและเหงื่อไม่เป็นคราบเหมาะกับกิจกรรมกลางแจ้ง ครีมกันแดดทาหน้าจาก MizuMi ปกป้องผิวจากรังสี ยู วี เอ หนึ่ง ยู วี เอ สอง และ ยู วี บี ใครที่เป็นสายเล่นกีฬากลางแจ้งหรือต้องอยู่กลางแดดนานๆ ต้องลองตัวนี้เลยครับ ครีมกันแดดทาหน้าสูตรปรับปรุงใหม่ เนื้อซึมเร็วขึ้นแห้งไว สบายผิวเนื้อสัมผัสใหม่แบบ Dry Touch บางเบาดุดน้ำ ซึมลงผิวได้อย่างรวดเร็วและให้ความรู้สึกแห้งสบายผิว เป็นสูตรกันน้ำและกันเหงื่อที่สำคัญคือมี Very Water Resistant สามารถกันน้ำได้สูงสุดนาน แปดสิบ นาที สาวคนไหนที่เป็นสายลุยอยู่กลางแจ้งว่ายน้ำหรือดำน้ำเจ้าตัวนี้ตอบโจทย์เลยครับ แถมยังปกป้องผิวจาก พี เอ็ม สองจุดห้า ได้อีกด้วย กันแดดและคุมมัน กันน้ำและกันเหงื่อแบบจัดเต็มกันได้เลยครับตัวนี้ MizuMi ยู วี Water Defense Pro SPF ห้าสิบ บวก PA สี่บวก ปริมาณ สี่สิบ กรัม ราคา สี่ร้อยแปดสิบเก้า บาท Anessa Perfect ยู วี Sunscreen SPF ห้าสิบ บวก PA สี่บวก ใครที่มองหากันแดดทาหน้าตัวไหนดี กันแดด Anessa สีทองจัดเต็มด้วย SPF ห้าสิบ บวก และ PA สี่บวก Aqua Booster อี เอ็กซ์ เพิ่มเกราะป้องกันผิวเมื่อเจอเหงื่อหรือน้ำ พร้อมผสาน Friction Resistant ช่วยให้ผลิตภัณฑ์ติดทนนานบนผิวมากยิ่งขึ้น จึงปกป้องสูงสุดในทุกสภาวะยาวนานตลอดทั้งวัน พร้อมปกป้องผิวจากความแห้งกร้าน คงความชุ่มชื่นให้ยาวนานถึง แปด ชั่วโมง สูตรกันน้ำและกันเหงื่อติดทนนานไม่หลุดง่าย ปกป้องผิวจากฝุ่นละอองขนาดเล็ก นอกจากนี้ยังมีคุณสมบัติเป็น primer ช่วยเตรียมผิวก่อนแต่งหน้าอีกด้วย จัดว่าเป็นครีมกันแดดที่ครองใจมานาน ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้สาวๆคนไหนยังไม่เคยลองตัวนี้ต้องลองแล้วล่ะครับ ทาได้ทั้งหน้าและผิวกายเหมาะสำหรับทุกสภาพผิว ลดเลือนจุดด่างดำพร้อมปกป้องผิวจากรังสี ยู วี มอบผมรับผิวสวยกระจ่างใส glow สูตรกันน้ำ Anessa Perfect ยู วี Sunscreen SPF ห้าสิบ บวก และ PA สี่บวก ปริมาณ หกสิบมิลลิลิตร ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท Clear Nose ยู วี Sun Serum SPF ห้าสิบ บวก PA สี่บวก Clear Nose ยู วี Sun Serum SPF ห้าสิบ บวก PA สี่บวก กันแดดน้องใหม่ติด top list กันแดดน่าใช้ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ กันแดด booster เนื้อบางเบาสบายผิว พลังปกป้องผิว Hybrid Sunscreen เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายให้สัมผัสที่บางเบา และ microphysical สามารถสะท้อนรังสี ยู วี ได้ทั้ง ยู วี เอ หนึ่ง ยู วี เอ สอง และ ยู วี บี บางเบาไม่อุดตัน สบายผิวปกป้องผิวคล้ำแดดจุดด่างดำและริ้วรอย ไม่วอกไม่เป็นคราบกันน้ำกันเหงื่อเมคอัพไม่เยิ้มลดปัญหาสิว เหมาะกับผิวแพ้ง่ายและกระชับรูขุมขน คุมความมัน ปราศจากสารก่อการระคายเคืองทั้ง เจ็ด ชนิดได้แก่ แอลกอฮอล์ น้ำหอม พาราเบน สี น้ำมัน อโนเบนโซน ออกติโนเชส เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่าย แบรนด์นี้เข้าเด่นเรื่องการดูแลผิว ผิวแพ้ง่าย เพราะฉะนั้นหายห่วงเรื่องแพ้ครับ Clear Note ยู วี Sun Serum SPF ห้าสิบ บวก และ พี เอ สี่ บวก ปริมาณ แปดสิบ มิลลิลิตร ราคา สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท Skin หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ Madagascar Centella Airfit Sunscreen SPF ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวก ครีมกันแดดแบรนด์เกาหลีสุดปัง ครีมกันแดดสูตร Physical Sunscreen เนื้อน้ำนมเกลี่ยง่าย ปรับผิวเรียบเนียนไม่เป็นคราบ ปกป้องผิวจากรังสี ยู วี เอ ยู วี บี Visible Light และแสงอินฟราเรด ปกป้องผิวพร้อมปรับสภาพผิวกระจ่างใสด้วยไนอาซินาไมด์และเมดไวท์สูตรเฉพาะของ Skin หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ ค่า pH หกจุดห้า ใกล้เคียงกับผิวของเรา ปราศจากพาราเบน mineral oil แอลกอฮอล์ ซิลิโคน และสีสังเคราะห์ ไม่วอกเหมาะกับการแต่งหน้าอาจจะเกลี่ยยากนิดนึงเพราะเนื้อข้นต้องรอแห้งสักพัก ความพิเศษของครีมเนื้อกันแดดตัวนี้ เขาไม่ทดลองในสัตว์ สายวีแกนต้องหลงรักเลยล่ะครับ ด้วยความที่เป็นครีมกันแดดเนื้อ lotion น้ำนม จึงเหมาะกับผิวแพ้ง่าย จากสารสกัดมาดากัสการ์ไม่มีสารเคมีผสมเลยด้วย ปรับผิวเรียบเนียนไม่เป็นคราบ Skin หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ Madagascar Centella Airfit Sunscreen SPF ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวก ปริมาณ ห้าสิบ มิลลิลิตร ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท เค เอ ยู วี Whitening Soft Cream Oil Control SPF ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวก ครีมกันแดดเนื้อ soft cream สำหรับผิวหน้าสัมผัสเบาไม่มันสบายผิว แม้แดดแรง แรงมากหรือแรงสุดๆ ก็พร้อมปกป้องทุกอณูผิวจากแสงแดด สูตรคุมความมันไม่เหนียวเหนอะหนะ ไม่มันไม่อุดตัน ด้วย ห้า คุณสมบัติดังนี้ ปกป้องผิวแก่ก่อนวัยด้วย Pollution Filter ปกป้องจุดด่างดำและริ้วรอยก่อนวัยจาก ไอ อาร์ หรือ Blue Light ปกป้องผิวคล้ำเสียก้านสะสมจาก ยู วี เอ หนึ่ง ยู วี เอ สอง และ ยู วี บี B Aqua Aloe Vera Extract ช่วยปลอบประโลมผิวจากการทำร้ายจากแสงแดดและฝุ่นควัน ให้กลับมาชุ่มชื่นและน่าสัมผัส เติมอาหารผิวต้านความแก่ด้วยวิตามิน E พร้อมปรับผิววิ้งมีออร่าด้วยวิตามิน บี สาม ทาให้ทั่วใบหน้าและลำคอเป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนทำการแต่งหน้า และก่อนออกไปสัมผัสแสงแดด เค เอ ยู วี Whitening Soft Cream Oil Control SPF ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวก ขนาด สี่สิบ กรัม ราคา สองร้อยสี่สิบเก้า บาท เป็นยังไงกันบ้างครับกับ สิบ ครีมกันแดดยี่ห้อไหนดี SPF ห้าสิบ บวกและ พี เอ สี่ บวก ปี 2024 ที่ได้รับความนิยมและขายดีที่สุดในตอนนี้ เพื่อปกป้องผิวของเราจากความร้อนและแสงแดดในหน้าร้อนนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปสไตล์ Thailand Smile ของเรารบกวนช่วยฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ทาง Thailand Smile ของเราจะนำมาเสนอนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ